เบิดแล้วลูกแม่ก็กินเบิดแล้วนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อยู่เพื่อนนะไปต้มมาอยู่เพื่อนนะ
ต้องไปกันเบิดกันสุผู้สุคน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
สุภาพโปรดสุภาพด้วยนะคะ
บ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โปรดสุภาพ
โดย
โปรดสุภาพเลยด้วยเนี่ย
ในสำหรับมื้อนี้กับทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมา เฮ็ดอยู่ครัวกินทางเฮือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตอนแรงๆเลยกลางคืนบ่แม่นตอนแรง
โดยตอน สำหรับตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ การมาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะการมาเฮ็ดอยู่ครัวกิน ละกุกละกัวกันเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย
ค่ะลูก
มื้อเว้นนี่ก็ห่อกระต้มพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะดราม่าให้ชาวเลินนะคะลูกทำไมไม่ซอยนี่
กาตอนแรกนี่ทางว่าเก้ากา กาสิมา ทางสะบุญเพิ่นได้ซื้อหมูซื้อหยังมาไว้ในตู้เนาะพี่น้องเนาะกาทางว่าเก้ากาสิมาเฮ็ดอยู่ครัวกินไว้
ไป
ไว้มื้ออื่นเช้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพราะว่าทางคนทางว่าเก้าก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยก็ สองสามคนแล้วก็มีทางอ่าบ่าวนงใจดี Channel พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อ่าเพิ่นก็มาซอยกับทางเอื้อยล้อนำแน่พ่อแม่น้องพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็เพิ่นมาเฮ็ดเวียกกันเบิดมื้อมื้อนี้ก็ทางเอื้อยล้อเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยทางว่าเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อทางเอื้อยล้อก็เพิ่นก็แล้วก็ทางบ่าวนง
อยู่ในเรือนบ่ได้ลูกบ่
Channel พ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าลายยายห้างพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็ไปทักทายสบายดีกันทางอ่าอ่าบ่าวนงกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก็เอื้อยล้อกันเลย ไปเลยพี่น้อง
ไล่โลดไล่โลดลูกไล่มานะอีแว่นนะ
อ่าต่อประเทศอย่างเด้พี่น้องเปิดภาพมาก็ได้เนาะ อ่าสบายดีเด้ออ้ายสบายดี เด้ออาสบายดีเด้ออ้าย อ้ายคนนี้ชื่อหยังนี่นะ
จะเป็นสบายดี
<laughs> อาสบายดี
เพิ่นอายกล้องบ่ก็
<laughs> อายกล้องบ่เออเจ้าอายเห็นหยัง กล้องคอยบ่สวบจะดอก <laughs> เห็นว่าก็ได้
เพิ่นเข้ากล้องบ่
บ่หยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อาสบายดีสาวเลินสบายดี
โอ้ยอยู่บ่ไกลๆก็สบายดีเนาะก็เลยย่างไป
โดยจะสิย่างไปไสนี่นะ
โดยสบายดีย่างไปเก็บนั่นนี่นี่แหละ
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ด อยู่พอกินทางเฮือนน้องไอเดียมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ลุยกลางคืนเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยแล้วก็ทางน้าสาวบ่าวเก้าเพิ่นก็มาซอยพี่น้องอะเนาะ
เนื้อสิแนะนำนี่ทางเอื้อล่อเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าบ่ได้เพิ่นยังบ่ได้กินทอนข้าวแลง
โอ
เพิ่นก็มาซ้อยแต่เช้าๆนี่ลูกก็มาเนาะ
เจ้าบ่ให้เรากินบ่เลยได้นี่นะ
เอาว่าไปท่านได้เฮ็ดแล้วของกิน
อ๋อ <laughs> เด็ดแล้วบ่
กินท่านได้เฮ็ดแล้ว
ยันว่าจะบังคับบ่ให้เรากิน <laughs> เอ้
ก็บอกว่าดอกเพิ่นมาซอยเบิดมื้อสิบ่ให้เพิ่นกินข้าวเนาะ
อ โดย อ่ะสบายดีนะสาวสบายดี
สวัสดีจ้า
เด้อ
ย่าคอยเราเราเป็นนั่นได้เราเป็นเชฟ
เออแล้วเป็นเชฟบ่
เราเป็นเชฟแล้วเชฟน้ำข้าวปุ้นแม่นบ่ยะ
เชฟยัง
เฮ็ดน้ำขนมจีนเด้อจ้
เชฟกระทะขาด
ฮั่นเฮายัง
า
โดย
ว่าบ่เป็นเรายังว่าเป็นบ่คะ
มื้อนี้ลุยกลางคืนเลยจ้า
คอยว่าข้าวปุ้นแล้วว่า
โดย
ต้องเฮ็ดกลางเว้นมันนอนเฮ็
ขนมจีน
โดยโดย
ดกลางคืนอากาศเย็นดี
อืมเพิ่นเว้าไทยพิลึกเลย
มันชมวิวดีเด้อจ้า
มาพบพ้อกับคนไทยเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ
ไทยปลดแล้วเด้อ
อ๋อไทยปนลาวบาดนี่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ฝั่งไทยบ่พี่น้องนี่เนาะ
ครึ่งครึ่งครึ่งลาวก็ครึ่งฝรั่ง
นะครึ่งลาวครึ่งกับฝรั่งครึ่งฝรั่งบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ฝรั่งโคกดอก
เออ อันนี้ก็เป็นหม้อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยนี่ หม้อข้าวต้ม พากันดังไฟเฮ็ดกันอยู่เฮ็ดอยู่กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่ะมาทางพี่ก็ยกมืดๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางพี่ก็ได้มืดๆแน่พี่น้องเอ้ย
ผักบัว
อืมเพิ่น
ให้ไปชื่อให้กูผักบัว
เฮ็ดอยู่ครัวกินกันหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำจอกนมจีนน้ำแน่พี่น้องเอ้ย
มันซอยอย่าง
หรือว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดน้ำขนมจีน
ก้อย
เออทางแม่น้องพลอยเพิ่นก็ค่าค่าลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขัวเอาขัวเอาขัว
อ่ะสบายดีแม่น้องพลอยสบายดี
นะ
โดย
ยังแค่ข่อยนะ
น้องพลอย มามาพี่มาพี่แล้วน้องพลอยเอ้ยมาสบายดีปะลุงแล้วล่ะมาลูกมา
ใช่คือกันแต่ว่าต้องกินตอนแรก ผู้ผู้ลุงเอิ้นนะ
มาแล้วมาแล้ว มาสบายดีปะลุงมาเลย
แรงยามแรงงี้
กินขนมแล้วมากินขนมแล้วมาแล้ว
สบายดีป้าลุงนะลูกมือ
ยัง
อ้าว เพิ่นงอแงตอนนี้พี่น้องเอ้ย ยาดอกเพิ่นงอแงแล้วยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ทางพุ่นก็เป็นพี่นางทางเบาเก้าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเป็นพี่สะใภ้อะไรพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อพี่นางสบายดี เด้อ <laughs> เพิ่นก็มาแต่บ้านโนนหังไปได้พี่น้องเอ้ย
ทางเนื้อข้าวไก่ได้เพิ่นกันเนาะ
อืม เลย
เพิ่นสิลักเวลามาเท่าใด
อ่ะทางเบาเก้าก็ ขออนุญาตไปเฮ็ดอยู่กินซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก้อยแป๊บเดียวนึงไง ก้อยยังบ่ขวดจ้ำกินนี่นะ แล้วแต่ซะ ใส่หม้อดูหม้อกระถอกกระทะดูค่ะ
อืมเฮ็ดขัวรถทางเฮาสิ
หม้อดู
หม้อกระทะนี่อยู่
เดี๋ยวนี่เอาหมอนะฮะจะนะฮะเท
หม้อกระทะนี่อยู่เฮือนอีสัก
เมนขวอย่างนั้นนะ หม้อกระทะละไว้น่ะ
น้ำมันมันก็เออ
หอมอยู่บ่
ซอยซอยไปแล้วน้ำมันก็ซอยไปแล้ว
หอมอยู่แล้วซอยรถได้ขวดมื้ออื่นซอยน้อยๆ
หอม หอมมาแล้วมึงก็บ่ล้างว่าหอมรวมหอมเริ่ม
เออใส่ลาบมื้ออื่น
กาเฮาสิเฮ็ดกินมื้ออื่นเฮาก็ซอยไว้เลยบ่ให้เบิดเลยนี่นะ
เออซอย
อืม
ซอยไว้แล้วเข้าตู้แล้วมื้ออื่นออกมามันจังบ่ฟาวกัน
อืม ซอยแล้วเข้าตู้ไว้ใส่กระซ้ำนี่
หาคนมาซอยกัน เออ
โอ้ผ้าบ่มีบ่นั้นมาหลายคู่เนาะ
เหยื่อบ่เหยื่อกระปุ้นแล้วมื้ออื่นเช้าจะไปซื้อเอาไหม
ป้าป้าในนางแดงนั่นค่ะ
เอาอีกแล้วนี่เขาไปเอามีดเอามีดดวงเดียว
ป้าไปจะเข้าไปได้นะค่ะ
เห็นแจ้งอยู่บ่บอกเก้าเห็นแจ้งอยู่บ่กล้อง
แจ้งแจ้งแจ้ง
ยัน สิใครจะใส่ละผักหอมจะใส่ละเอาขี้ปลา
จักแก้วก็หมกไปเด้อ ถ้าพกบัวพกบัวบ่
ซอยใส่ผักหอม ซอยใส่ขี้ปลา
เคยนอนอุ่น
สุกเลยสมบัติข้าวต้มนี่
อืม
บ่เฮามาไฟบ่ได้ชู
เพื่อจังแล้วหรือบ่เอ้ยเราแล้วแล้วเอาแล้วมาแม่
อ้าวข่อยคิดว่าสุกเลยได้ของไฟบ่ดังข่อยคิดว่าสุกเจ้าถอดแล้ว
บ่ได้เช่าตู้ขึ้นอยู่
มันออกเอง
มันเบิดมันเบิด
<laughs> แล้วแล้วพวงไหมบักพวงนะ บักทรายเลยนะบักทรายลึก
ภาพสุภาพ
อืม เอา มันเปิดกล่อง
ปวดปวด
อยู่ไปแจ๊กเนาะ
อืม
ยันว่า
เมื่อยเด้
ผู้ทายนะก็นี่แหละ
เอ้าก็ตั้งกล้องไว้เนาะ
บอก นั่นแหละ ขออนุญาตบาดคำยา
ลำก็ลำโลด
อ่าครับนะ
ลำมันม่วนโลดให้ เอฟ ซี เพิ่นว่า
นะ
จะลำเป็นนะ น้องพ่อเอ้ยอย่าไปทุนตากล้องเด้อลูก
ลำหยัง ลำหยัง
โยจะลำยังเป็นกะลำ
เป่าแบบบ่อายข้าให้ตายก็ยังคิดฮอด
เออ ลำดังๆได้กล้องไก่บ่มีไม้บ่ได้ยินได้
เป่าแบบแป้งแป้นหากสู่เขาในสาบานเกิน
ว้ามึงเอาปลาหมึกจังได้บ่แม่นปลาหมึกอันนี้นะ
พอแล้ว
เอาปลาแห้งเนาะว่าปลาหมึก มันมีหลายอยู่ปลาแห้งต่างหาก
โอ้ยมีคนนักร้องบ่บาทนี่
บ่แม่นปลาหมึกได้นี่ลูก
เอารถบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยมันอยากบ่มีดอกมันเห็นมัน
พี่น้อง นักร้องนักร้องกับแม่บาทนี่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วกินนี่นะเพิ่นว่า
มาเด้ออ้ายมาน้ำน้องแน
บ่เห็นเจ้าของกล้องว่ะ
่
ให้ป้าปิ้งให้ลูกป้า กินข้าว
ผ้าพกบัวหัวกระเทียมเลยนี่นะ โอ้เงินเนาะได้ทีเนาะ จักโลเนี่ย ข้าว ข้าว
<laughs>
เช้าก็นั่งมาจะได้แม่เป็นบ้าน
กินแต่นม ขนม
นึ่งข้าวสุกหรือบ่นั่ง มามืดมาค่ำเลย
เอาเอ้ยเรา เพียงเจ้ากินนี่ได้เลย สบายดีป้าลุงนะลูกละปุ๊
เด็กบ่เมื่อเอาอยู่เฮือนฮะ
เดี๋ยวบังกล้องพอสบายดีลูกละ
เห็นบ่ เออ
ห่านฮะ
เฮือนหั่นเลย
อีหยัง
มึงว่าอยากซอยผักมึงเอาอยู่บ่
บ่แล้วโชว์อยู่นี่แล้วค่ะแต่เราต้อง
เงินกายแรง
แจ้งดีเนาะกลางคืนก็แจ้งอยู่
เงินแรงบ่เต็มกระเป๋า
ทางนี้กับทางเพิ่นซอยบอกเก้าไปซอยเพิ่นบ่บัดนี่บอกเก้า
เหรียญบาทเก่า
อ่า
<laughs> มีนักห้องผมเด้อพี่น้องเอ้ย
ๆหยอกกันละกองแกงกองแกง
พุ่นแหละ เพิ่นเป็นนักห้องเนาะเพิ่นห้องเป็น
นักร้องกับนักร้องที่บ้านแล้วนักร้องลงห้วย
นัก
เอามาถ้วยไปหาพี่ตักอันนี้ไว้มันแหละมันเละ ล่างให้ไหม เอาใบใหม่ทิ้ง
มื้อนี้ทั้งนักร้องนักรำก็มีเบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ หลาย
เสียเส้นหน่อยหนึ่ง
เออ
แต่ว่าเฮ็ดให้ม่วนหั้นนะให้มีให้มีเฮฮานำ
อืม เสียเส้นหน่อยหนึ่ง
ยอด
บอกเขาปากความยากบ่มีจัง
บ่ได้ล้างหรอวะนี่นะ
ยัง
ไม่ใช่ละเอ็มถ้วยนะมะ
ไปนั่งอยู่บนภูกระไดไปนั่งอยู่กระได
น้ำนี้บ่แม่
เดินเร็วๆหน่อยดิ เดินช้าเดี๋ยวมันไม่ทันหัวกระเทียมอะ
แซ่บแล้วป่าพี่ กินแล้ว
น้ำมาไปเอาแล้วมันน้ำนะ
นี่แหละ
ไปเอาแล้ว
มาเบิ่งหน้าทิศ มาเบิ่งเลยนะ
พอแห้งมาแต่ไทยได้แล้วนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ แม่นโดย ปลาวานก็มีมีหลายอย่างที่เพิ่นฝากให้
อร่อยอย่างนี้กินให้หมดนะยังไม่เหลือนะ
ให้เพิ่นจะฟังไทยคนแล้วเพิ่นฝากมาให้
ขอบใจเด้อ
เพิ่นเพิ่นโทรมาถามให้บอกเก้า
โดย
ของฮอดหรือบ่บอกเก้าอ่ะลืมบอกเพิ่นได้เฮา
ลืมก็ลืมโทรบอกเพิ่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไอ้ทางไอ้เพิ่นอยู่ทางทางทางของไทยก็ได้เนาะ
ไอ้หักของบอกเก้า
ก็เป็นทางไอ้หักทางบ่าวเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่าวเก้าก็ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมโทรบอกเพิ่นซะ ทางบ่าวเก้าก็เฮ็ดเวียกก็ลุกกุ๊กกัวไว้สิแหละพี่น้องเอ้ยเป็นลืมซะ
น้ำต้มมัน ปรุงให้นัวนะ
โหแล้วโหแล้ว
เฮ็ดน้ำกระปุ้นมาด้วย
เออ ปรุงเฮ็ดกินกินข้าวก่อนตอนนี้
คันสิเฮ็ดตัวกินข้าวก่อนก็เฮ็ด
เออต้องกินข้าว
เออเฮ็ดเลยแล้วเฮ็ดแล้วตอนตัวกินข้าวมันเฮ็ดเลยนะอยากข้าวแล้วนี่นะทำมาเลย
ใส่เพน
แต่ห่อต้มแล้วเนาะทำข้าว
แม่แต่ห่อก็ต้มแล้วยังทันได้กินข้าวกินน้ำเลย
ใครก็กินปลาให้ทิพย์กินปลาดิบนะ
น้อง
หนาวว่าไกลไทย
ปลาเอ็มได้จีให้
กระบอกกระบอกหนาว ธรรมดาเสียปรีอุ่น
พูดถึงอะไรกันเนาะ
พอดีอุ่นเนาะอันไอ้น้องเพิ่นว่าพอดีอุ่นพิงไผ
เลย อ่าทาง เอฟ ซี ทางโอกากาอ่าภาคกันติดตามหับชมเลยเด้อทางช่องทางทางช่องของอันทางเบาน้องใจดี
เอาไอ้น้องเพิ่นก็เฮ็ดช่องบ่ไอ้
โดยช่องการเพิ่นก็ได้
ต้องบ่าวนงใจดีชาแนล
โดย
บ่น้องใจดีซะแนว
ภาคพี่ภาคน้องภาคอันหับหับเบิ่งหับชมนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะพอได้เป็นกำลังจิตกำลังใจเพิ่นแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แอลน้อย
นั่งห่างกันนี่เห็นเบิดเนาะกล้อง
ลามาไปชื่อใช่จ้ะ มาแล้ว
มีคาใช่บ่ต้ม
มีแต่ชิ้นหมู
มีหัวขาเอาหัวขาใส่ก็ได้นะหัวเป็นไง
หมูไปเลยทางหมูไปซื้อมามันนี่
ดูกลางคืนแล้วเนาะคันถ่ายสิถ่ายเฮ็ดอื่นเช้าย่ำบ่ทันเลย
มื้อเช้ายังสิยังสิได้ไปเอา อ่า เพิ่นเอาไปเอาหัวงัวมาคั่วอีกเพิ่นสิได้ยังบ่พอกิน ทางตาพ่อเพิ่นแล้วเพิ่นบอกไปเอาเพิ่นน่ะ
เป็นยันบ่พอกิน
แม่ยันบ่พอกินเพิ่นว่าเพิ่นเอามาอีกเพิ่นว่าทางสิได้เฮ็ดเวียกหลายทางอยู่ เลย เฮ็ดไว้แต่กลางคืนนี้เลย
แต่ว่าตื่นเช้ามา
ใช่ว่าแม่เดียไปซื้อหัวอัน
แม่ เพราะตอนเช้ามันก็ให้มันก็ง่ายหน่อยเนาะ
แม่น ถ้ามาทำออกขวดแล้วก็สุกเลย
แม่นนะ
เอาไปซอยมันเซ็ตสวย
คนเฮาก็บ่หลายเนาะ
มาแล้วมากินข้าวเด้อบัดแล้ว
มื้อเช้าก็โอ้มันสิลุกกลัวบาดนี้
แกใช่มือว่าแม่
จักสิเฮ็ดอีหยังเป็นอีหยัง
มากันเฮ็ดตัวสิกินก่อนก็ได้
ซอยแล้วเอาไปเย็นไม้ตอนเช้าก็ขวด
บ่มี
ขั่วแล้วพี่นะขั่วแล้วเฮ็ดตัวให้กินนะเฮ็ดกินมันพากันขั่วให้กินแล้ว
เครื่องเครื่อง
ลาบ
เออ
ลาบแล้วจังขั่วเนาะ
ลาบบ่ ลาบแต่เนาะ
หรือว่าขั่วแล้วจังมาลาบบ่
ขัวเอานะมันสบายบ่มันสิได้ไวนะกินอิ่มแล้วก็ซอสชิมไว้
ขั่วใส่ผักอันนี้เนาะ
เฮ็ดน้ำกระปุ้นแล้วแล้วก็มือไผมือมัน
ขวดรถขวดรถนี่
อืม
เฮ็ดหลายอันหลายแนว
อืม
ขั่วแล้ว
กินเนาะ
ขั่วรส
มันว่ามันสิลาบแล้วอันอีรอว่าครัวแล้วมันก็เลยยากเลย ครัวเรื่องมากมาเจ้าหน้าที่คนนะ
มันสิบ่ได้กินจะคือได้ขั่วลาบ น้ำมันหอย
เอาซอยเราอย่าใส่ ติดกันมา
ใส่
เจ้าแม่นบ่สีดำบ่
ใส่น้ำน้ำน้ำมาทันได้กินนะ
ขั่ว
บ่เลย
ตอนแรกนะคะ
น้ำมาทันได้กินมันอยู่ค่ะ
ว่าเด้อคุณอยู่
บ่มาปีนั้นก็ได้ที่มันเราว่าคน ที่อยู่ในพลอยนอนน้ำกินนะ กระตุกมันมาตั้งอยู่ในไป ตุกซาเล็กไป
คิวไหมครับ
ที่มาตั้งในกระไดนี่ตั้งชนน้ำมันยังบ่เปียกมันเปียกมันกระลาบมันเปียก มันสุกได้ขนาดเขาบริสุทธิ์ลาบบริสุทธิ์นั่น มากับบ่นั่น กันกูห่อนะเชื่อกูล่าง
เกือบเอ้ยโล
ล่างแล้วก็กูเอาเกลือนะ ล่างแล้วกูเอาเกลือน้ำตาลใส่โอ้ยมันแซ่บกูเอากระต้ม
เนื้อ คุบใส่ลูกใส่โฮมไว้โฮมไว้ก่อน
เออคืออะไร
โอ้ยจะเป็นถุงบาท
ถุงใส่ปลาเอาถุงใส่รถอ่ะเกิดจะบ่นี่นะ เออถือไปแล้วค่ะ
หมดแล้วจังหวะเขาก็ต่ำ
เอาไปตำใส่ผัก ใส่ ขวดที่มันเล่นตรงไป
อันนี้ชื่อนางกระปุ่นน้ำชาวโลน้ำไม่ได้พ่อกระเทียมนี่นะ
เอาเอาอีกซื้อเอาอีกค่ะ
กระเทียมน่ะครึ่งโล ผักบัวอีกก็ครึ่งโล มันถึงแซ่บ
เด้อลูกหลานอย่าดื้อเด้อลูกหลาน พักลงไป นางนางเจ้าอย่าดื้อเด้อลูก ตามข่าวกล้องพ่อได้
ทำมันบ่เป็นเลวลาเอ้ยลอยเอ้ย ม่วนนี่ว่าน้อง
หลานเพิ่นก็สิพอดเลยหลานเพิ่นก็
ฮะ
ลายจะเฉพาะน้ำพระบาทไง
หลานก็สิพอดเลยนางทิพย์นะเห็นย่าห้องเพลง
เออ
มันมักพอดหรือได้เพิ่นนะ
แม่นเลย
โอ้ยน้องกันมาในแนมถึงนี้
เล่นไปก้อนกินลูกหลานนั่นนะไป
น้องมาในแม่เนื้อแล้วเด้
เจไปหาเจ้าอยู่เตียงพุ่นเด้อลูกหลานเด้อเตียงพุ่น
อ ของคนลำไปหาควายเนาะลำลกกาดำนาโอ้ย เพลงอะไรใช้จอกนะชัว ใช้กระเทียมกูทากระเทียมกูว่าหมดเลยบ่
แล้วนะลูก
อ้าวจ้ะ ห่านบักเกลืองกว่ามันไม่ได้พอแน่นั่นน่ะ
ขอบคุณยังไม่ได้แล้วลูกเพิ่นเฮ็ดน้ำยังไม่แล้ว
มันก็ใส่เติงเลิงแล้วแล้วน้ำกระปุ่นมันนี่นะ ไม่ได้เป็นตะกินแล้วแหละเขาก็ว่าผู้ไรเห็ดน้ำกระปุ่น
ขามัน มีข้าวขา
ก็สิว่าผ่าก็บ่แม่นเขาว่ากองก็บ่แม่น
ไปไหมไปจะดื้อไปไปไปคิดจะดื้อ
ไปซื้อไป เอา กระปุ่นเก้าโลมันบ่ได้หน่อย
เอาแปลงแก้วตรงว่าดำไหมแก้วอะไร
ยัง
กระเทียมกับอัน
แปลงแก้วไหม
ทั่วแล้ว
สิ้นหมูแล้ววะนั่นน่ะ
แม่
บ่ว่าสิกินดิ
สิบอสิลวก
นี่กันบ่รวดเลยน้ำพุ่น
มีถุงเพชรถุงบ่ ตัวโทรศัพท์อยู่
ซอยจูชินโม
ไปจังมันมากลัวจะนี่แหละผักอันนี้บ่
อืมสวยก่อน
บ่พอยัง
ฮะ จะมาซอยแล้วครับ ซอยเป็นพวก
เออ
โอ้น้ำมันกระดาษ
เออไม่ใช่อันนางทองมันๆนะก็อันนี้บ่
อืมนั่นแหละนางท้องมันมันไปนะ
ว่าฉันจะปิ้ง ฉันอยากมันมัน
มันมันมากกันเนาะ
อืมให้ตุ้ยให้กินมัน มันโพดเนาะอันนี้กันนะ
มันจ่อยนะฮะ
อืม
ไว้
ซอยแม่ผักหอมนั่นนะกระซับมาซอย บ่วงจะสิใช้บัดนี้เนาะ
คนกระด้างปากเนาะเอาน้องไปใช่แล้วบ่ลำหน่อยก็น้ำลายโลด
เออม่วนเลย
คันบ่ว่าบ่ได้หัวคือเขาว่าเนาะบ่บ่ว่าบ่ได้ลูกคือเขาว่าเนาะ อ่ามามามาซูมกล้องแล้วนะ
ไป
แล้วก็ฮิตลงกลาง
ไปเอาน้ำ
เอาละไปจีนางทองนะไป นี่กูบ่ได้มึงมาจี้เฮือนดอก ฉันช่องเมียมาจี้เนี่ยนะมันตรง
พริก
มุกเท่าเนาะ
พ่อท่านมาบ่ล่ะ
สิว่าหยัง
มึงเอาของกินมาให้เราอะไร
บ่กินหยัง
หรือมึงเอาข้าวมาให้เราอะไร
นอนนาบ่ หาไม่ปิ้งมาใช้ผ้านะ
อืม โอ้ยไม่ปิ้งไม่ปังใช่ไหมทิมฮึบลงฮะ
ทิ่มลงที่ดินทิ่มลงชาติเลย
อ่าสะทานไฟออกมาเลยลูก
เจ้าก็หมักง่ายโอ้
ง่าย คนง่าย
ให้เปิดเช็ค
ของแซ่บ
ก็ละซะ
อย่าง
มาพี่มาพี่ทิพย์ทิพย์มีคุณ
หืม พันเดตุกน้ำนะ
เอาปืนใส่ฮะแกะปากไม่ปากใส่ฮะเอ้ย มันมาโลก
เด้น้ำหาเดียว
นี่แกะไม้มันนี่มาใส่ เตามาใส่กระทะ
ตุกน้ำมันอยู่ในเตียงเราไปหาเบิ่งรถนะ
หาจอกมาเดียว
อยากนอนไปแก้ไปนอนเลย อยากกินน้ำตาล ขอลูกคนท้ายลูกอ่ะ
อืม
นี่ยัง
โอ้ยนางทำช่องเยี่ยมไปจี้นางท้องมัน
นี่ยังเอาการว่าดิบ
ดิบก็ยังกินแม่ชุกแล้วแหละมันนะ ดีนะถ้ามึงคาดกินเนี่ยกูก็กินได้นะ
อ่ะหากินน้ำก่อนมัน
อ๋อต้องขอ
อ่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้กับทางบ่าวเก้าจะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
ฮะ
ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง
โซดิ
เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบระบบข่ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โซโซ เออเออปงเออปงเออปง
โดย สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โซต้องโซใช้กระซ้ำเอากระซ้ำไป
เพื่อทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็สิลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไป เอาก็ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีลาไปแล้วพี่น้อง